พามาชมวิวชนบทเมืองเพซาโรนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ตรงนู้นจะเป็นสวนองุ่นนะคะ ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะ แต่แดดยังจ้าอยู่เลยค่ะ ช่วงซัมเมอร์นี่ เวลากลางวันเนี่ยจะยาวนานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปเดินชมวิวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ